มาดูกันนะครับว่าฮาร์ดดิสก์ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทจะใช้งานได้ไหม สวัสดีครับลูกค้า หากพบสินค้ามีปัญหานะครับ สามารถแจ้งทางร้านได้เลย เขาแพ็คมาดีอยู่นะครับ ดูดิ แพ็คมาอย่างหนาเลย นี่มีสายแถมให้ด้วยนะครับผม เราไม่ต้องไปซื้อสายแยกเลย
A few moments later.
อ่า มาแล้วนะครับผม โอ้โห แพ็คโคตรหนานะครับ แล้วก็แกะโคตรนานเลยครับ ดูดีอยู่นะ เป็นฮาร์ดดิสก์มือสองนะครับ แต่ว่ายังดูใหม่ๆเลย ไป เราไปทำการติดตั้งกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาเสียบสายก่อนเลยนะครับผม สายฮาร์ดดิสก์นะฮะที่เขาแถมมาให้นี่เลย เสียบเข้าไปเลยครับผม มันจะมีรูที่มันเสียบได้อยู่นะครับ ไม่รู้หรอกว่ามันคือรูอะไรครับผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไร แล้วก็อีกสายหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เอาไปเสียบตรงเมนบอร์ดนะครับ มันจะมีรูอยู่ แล้วก็จะมีสายเสียบข้างๆกันนะครับผม จะเป็นสาย power นะครับ หรือว่าเป็นที่เสียบเพื่อให้พลังงานนะครับ ถ้าไม่เสียบตัวนี้คือมันจะไม่มีพลังงานมาทำให้ฮาร์ดดิสก์ทำงานได้นะครับ ส่วนสายแดงๆก็คือสายข้อมูลนะครับผม แล้วก็อีกสายหนึ่งที่เป็นต่อจาก power supply ฮาร์ดดิสก์ผมก็จะเอาไปวางไว้ตรงนี้นะครับผม ง่ายๆเลย มีที่ว่างตรงไหนก็วางได้เลยนะครับผม ถ้าใครไม่มีชั้นวางนะ แล้วก็สายตัวนี้ครับผม ตัวนี้จะไปเสียบกับตรงที่เป็นอีกฝั่งหนึ่งของเมนบอร์ดนะครับผม มันจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับผม แทบจะเป็นบอร์ดทุกรุ่นเลยนะ มันจะอยู่ตรงด้านล่างตรงการ์ดจอตรงนี้เลยเรียบร้อยครับผม นี่เสียบตรงเข้าไปตรงนี้นะครับ มันจะเป็นสายด้านข้างแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามา test ดูนะครับ เปิดเครื่องดูว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ กับฮาร์ดดิสก์ราคา สองร้อย บาท สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผมเปิดเครื่องมาแล้วสามารถอ่านได้เลยนะครับผม ไม่ต้องไปเพิ่ม ไม่ต้องไป change volume นะ ไม่ต้องไปเพิ่ม volume ขึ้นมานะครับ นี่นะครับผม สี่ร้อยหกสิบห้า กิกนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ผมลองโอนข้อมูลแล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับผม ตามความเร็วฮาร์ดดิสก์ ช่วงนี้นะครับผม ฮาร์ดดิสก์หรือว่าพวกการ์ดจอแรมนะครับ ราคาขึ้นหมดเลยนะครับผมมือสองก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใครที่มีงบน้อยๆนะครับผม ผมแนะนำเหมือนกันนะ ใช้งานได้ครับผม เราไม่ต้องเน้นดีเรื่องมากมายครับ ใช้งานได้ก็พอ